สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการสีสันท้องทุ่งค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับขั้นตอนการเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเรามีนัดกันตรงนี้นะคะ สายแล้วทำไมยังไม่ออกมาอีกเนี่ย โอ้ยสายแล้วนะคะเนี่ย แต่ก่อนอื่นสวัสดีคุณผู้ชมก่อนดีกว่า
อ่ะสวัสดีครับ
ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ
ตี 4:30ครับ
สายไหมคะ
สายนะครับก็ตี 4:30ไม่เห็นจะสายเลย
ลืมไปหรือเปล่าคะวันนี้เรามีนัดกันกับคุณลุงว่าเจ้าของเป็ดไล่ทุ่งว่าเราจะไปเก็บไข่เป็ดกันนะคะวันนี้
นะ อ๋อครับผมวันนี้ผมลืมไปครับว่าเรามีนัดกับคุณลุงเจ้าของฟาร์มเป็ดไล่ทุ่งซึ่ง ต้องไปเก็บไข่เป็ดแล้วก็ไปเลี้ยงเป็ดนะครับซึ่งภารกิจแรกผมรับหน้าที่เป็นแกนนำในการไปเก็บไข่เป็ดไล่ทุ่งในตอนเช้าครับผม
และก็ภารกิจที่2นะคะดิฉันเองค่ะเป็นคน นำแกนนำในการทำภารกิจที่2ค่ะในการเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งในตอนบ่ายค่ะ
ครับและตอนนี้ผมว่าก็ตี 4:30แล้วผมก็จะสายแล้วนะครับผมว่าเราแยกกันตรงนี้เลยดีกว่าเพราะผมต้องไปเก็บไข่เป็ดด้วย
เอาตรงนี้เลยเหรอคะ
ครับผมเราแยกกันตรงนี้เลย
ได้เลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะสายนะคะกว่าจะไปถึงที่นู่นก็จะตี 5พอดีได้เวลาเก็บไข่เป็ดพอดีเลย
ครับผมงั้นเราแยกกันตรงนี้เลยดีกว่า
ไปกันเลยค่ะ
นะครับ
เมื่อคอยใจเลื่อนลอยคอยหาย เห็นเป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากจะบ่อยากมามั่นหมายคอยแรมปีน้องนี่เอียงอายคอยคอยคอยน้องคอยจนอายคิดแคลงแนงนายหรืออายบ่อยากมาแล้ว
นี่เราก็มาถึงแล้วนะครับ ฟาร์มเป็ดนะครับ ที่บ้านบึงเงียมตำบลบึงเงียมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับที่จะเห็นได้ว่ามีไข่เป็ดเรียงรายกันมากมายเลยนะครับ ตอนเช้านะครับ ที่ไข่เป็ดเขาจะออกเก็บกันนะครับ ผมตอนนี้ก็มาถึงประมาณ 6 โมงเช้านะครับ ผมสว่างอากาศเริ่มสดใสผมว่าตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วเรามาเริ่มเก็บ่ไข่กันเลยครับผมตามมาเลยครับ
ใจ ดวงเดียวที่น้องมีอยู เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำ หากจะดำก็ดำแต่
ครับผมนี่คือผลผลิตที่เราเก็บได้ในวันนี้นะครับ ก็จะมาประมาณจำนวนด้วยกัน6แผงด้วยกันนะครับ ถือว่าเป็นจำนวนที่ ไม่น้อยแล้วก็ไม่มากพอสมควรนะครับ พอเก็บได้เพราะเนื่องจากสภาพอากาศช่วงนี้มันเป็นอากาศร้อนนะครับก็จะเก็บได้น้อยนิดนึง เพราะฉะนั้นเราจะนำไข่ทั้ง6แผงนี้ไปบรรจุ ใส่ถุงพลาสติกเพื่อขายในราคาในเวลาต่อไปครับผมไปเลยครับ ครับผมคุณแม่บุญโฮมสวัสดีครับนี่ก็คือคุณแม่บุญโฮมนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของเป็ดหรือว่าเป็นผอเป็ดก็ว่าได้เลยครับเป็นผู้จัดการของเป็ดอะไรก็ว่าได้นะครับ วันนี้เราก็จะมาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของเป็ดเรื่องของไข่เป็ดกับคุณแม่บุญโฮมนี้เป็นผู้ให้ข้อมูลของเรานะครับ เริ่มจากวิธีการแรกนะครับ คุณแม่ครับ วิธีการเลี้ยงเป็ดโดยส่วนมากจะมีกี่วิธีครับแม่ที่เขาเลี้ยงกันทั่วไปครับ
สองล่ะลูกสองวิธี
มีสองวิธีครับผม ก็จะมีประมาณไหนบ้างครับแม่
ช่วงนี้ล่ะเพราะว่าเขาสิเรียกเป็ดแห้งแม่นบ่เขาสิไปลงน้ำแม่นบ่
อ๋อครับผม
เออทีหนึ่ง
เขาคอกเป็ดตัวมันน้อยๆ
แล้วช่วงไหนที่แม่เก็บไข่ได้
คุณแล้วเดือนกุมภาที่ว่า
กุมภา
หน้าหนาววิทย์หน้าหนาวมาหาเดือนกุมภานี่แม่ลูก
อ๋อหนาว ครับผม
นั่นล่ะยามมันไข่ดียามเพิ่นออกพรรษา
เป็นเหลือประมาณ 5,000 6,000 ครับจากเป็ด 9,000 นะครับ ที่เคยมีอยู่ในฟาร์มนี้นะครับผมถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะมากพอสมควรเลยนะครับ
สาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่งสาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่งสวมใส่ผ้า
ครับผมก็สรุปที่แม่พูดมาทั้งหมดนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า เป็ดไล่ทุ่งถือว่าเป็นภูมิปัญญาที่เกื้อหนุนระหว่างชาวบ้านกับคนเลี้ยงเป็ดนะครับ ที่เราจะนำเป็ดไปไล่ทุ่งต่างๆนะครับ ก็จะมีพวกหมาหรือพวก คนมาขโมยนะครับ มาลักลอบขโมยไป แต่แม่ก็จะมีวิธีการนำตะข่ายมาล้อมนะครับ ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านอย่างหนึ่ง หรือว่าการไปนอนเฝ้าหรือการไปพักแรมอยู่ที่คอกเป็ดที่ไป ไล่ทุ่งนะครับ โดยการไล่ทุ่งก็จะไปไล่ประมาณสัก1 สัปดาห์2 สัปดาห์หรือขึ้นอยู่ตามจำนวนทุ่งที่มีข้าวเยอะที่สุดนะครับ ถือว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านอย่างหนึ่งที่ มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันอย่างดีนะครับ โดยเป็ดไปไล่ทุ่งก็จะ มูลของเป็ดหรือขี้ของเป็ดนะครับ ก็จะลงไปที่ทุ่งของนาเกิดเป็นปุ๋ยนะครับ ผมหรือว่าเป็น และเป็ดก็ยังช่วยกำจัดหอยเชอรี่ หรือว่า วัชพืชในน้ำได้อย่างดีนะครับ ผมเพราะฉะนั้นเป็ดไล่ทุ่ง กับทุ่งนาถือว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่คิดค้นขึ้นมา โดยชาวบ้านและปราชญ์ชาวบ้านคิดขึ้นมานั่นเองครับผม
สมุนไพร เดินด้วยกะลาคือนวดฝ่าเท้าพอได้บรรเทาช่วยให้ผ่อนคลายเป็นภูมิปัญญาของปู่ย่าตายายอยู่กับนาไรและสปาบ้านทุ่ง สาวน้อยบ้านนา สปาบ้านทุ่งสาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่งสวมใส่ผ้าถุงฟังเพลงลูกทุ่งไทย
สรุปนะครับเป็ดที่คัดได้นะครับ ตัวเมียก็จะนำเพื่อไปเลี้ยงหรือว่าไปให้ไข่นั่นเองนะครับ หรือไปวางไข่ ส่วนตัวผู้ที่เขาคัดเสร็จนะครับ เป็นเป็ดเนื้อ ก็จะขายเป็นเป็ดลาบเป็ดปักกิ่งเป็ดพะโล้หรือว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้าวหน้าเป็ดนะครับเพื่อไปทำอาหารเพื่อไปทำเมนูอื่นๆนะครับผม สรุปได้ง่ายๆคือที่คัดไว้ออกไว้ก็คือ เพื่อให้เป็ดตัวเมียไปวางไข่เป็นตัวผู้นำไปขายเป็นอาหารต่างๆนะครับผม
น้ำแร่ไม่มีน้ำนมไม่ต้องฉันแช่น้ำคลองนวดขี้ผึ้งหอมเทียนกลิ่นสมุนไพรหอมติดใจไม่เปลี่ยนเรือนร่างก็เนียนนวดด้วยสมุนไพร
ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงการคัดแยกไข่เพื่อนำไปขายนะครับ
เดินด้วยกะลาคือนวดฝ่าเท้าพอได้บรรเทาช่วยให้ผ่อนคลายเป็นภูมิปัญญาของปู่ย่าตายายอยู่กับนาไรและ
ไข่ที่มีอยู่เนี่ยเราก็จะประมาณนี้ นี่ครับผม ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านอย่างหนึ่งครับโดยการนำฟางนะครับมารอง เพื่อให้มีความนุ่มเพื่อจะให้ไข่เป็ดของเราไม่แตกนะครับ เนื่องจากไข่เป็ดจะมีความบางมากกว่าไข่ไก่นะครับ ซึ่งเราจะนำฟางเนี่ยมารองเพื่อเอานำไปขายนะครับ โดยการที่จะไม่ต้องซื้อแผงแบบนี้นะครับผม เพียงแค่มีถุงพลาสติกแล้วก็มีฟางมารองก็จะนำไปสามารถขายได้ครับ
ทุ่งไทย
ได้แล้วนะครับครับผมแผงแรกนะครับผมเฮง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 วันนี้ขายหมดขายหมดครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกับช่วงนี้นะคะบ่ายแก่ๆ ตอนนี้เราก็จะมาเรียนรู้การเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งกันนะคะ หลังจากที่เมื่อเช้าเราได้รู้วิธีการ เก็บไข่ตั้งแต่เช้า การนำผลผลิตจากไข่เป็ดไปขาย การ ให้อาหารเป็ดไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการ เลี้ยงเป็ด การนำเป็ดออกไปไล่ทุ่งตามที่ต่างๆนะคะ ก่อนเราก็มาถึงที่นี่แล้วนะคะ บ้านดงพองตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ เราก็จะไปหาคุณลุงเจ้าของเป็ดกันไปเลยค่ะ ตามมาเลย สวัสดีค่ะ คุณลุงคะวันนี้นะคะเราก็จะมา สัมภาษณ์สอบถามคุณลุงเกี่ยวกับเคล็ดลับการเลี้ยงเป็ดเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็คือภูมิศาสตร์ในการเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งเฮาเนาะค่ะ จ้ะคือพอเราเลือกจากจั่งใดจ้ะภูมิศาสตร์ที่เราสิเอาเป็ดเราไปไล่ไปเลี้ยงข้างนอกจั่งซี้ค่ะ
ก็ว่ามันมีน้ำหลาย
อืม
แล้วก็ทุ่งกว้างก็อยาก ไล่ไป เลี้ยงนั่นล่ะ
อืม เราแบบว่า เราได้เลือกบ่ค่ะว่านาไผนาไผหรือว่าลงได้ทุกหม้อง
บ่ได้เลือกแต่ว่าลงไปโลดก็รอด
อ๋อ นาสมมุตินาเราคนอื่นทางบ้านอื่นจั่งซี้เราไปบ่คะ
ไป ขอให้มันบ่มีของบ่มีสิ่งมีของก็ไปได้หมดทุ่งนั่นล่ะ
อ๋อ เป็นหยังเราคือเลือกเลี้ยงเป็ดแบบไล่ทุ่งจั่งซี้จ้ะ
มันก็ประหยัดอาหารหั้นล่ะ
ไป
เพราะนั้น
อืม
บ่ได้ใช้อาหารหลาย เวลาได้ไปกินหอยกินปูมันก็นั่นมันก็
อืม
ผ่อนไปนั่นนะหัวอาหารก็บ่ได้
อ๋อ
กินอยู่ในคอก
ประหยัดต้นทุนเราเองแม่นบ่คะ
ประหยัดต้นทุน
อืมแล้วบัดทีนี้เรามีใช้หลักภูมิปัญญาไทยแบบใดคะที่มาช่วยในการเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งของเรา
ก็มื้อใดว่างก็ไปหาหอยหาผักมาให้กินจั่งซี้ล่ะ
อ๋อผักนี่เป็นผักอิหยังคะ
ก็ ผักบุ้ง
ผักบุ้ง
ตามทุ่งน่ะ
กินได้แต่ผักบุ้งติค่ะ
มัน หญ้าก็กินได้
อ๋อ
ก็มี มันมีหญ้า
แต่ว่าเป็นหญ้าอ่อนจั่งซี้บ่คะ
หญ้าอ่อนหญ้าแก่หญ้าอ่อนนั่นล่ะหญ้าแก่ก็บ่กินดอก
อ๋อ
ไปเคี่ยวมาให้มันกินจั่งซี้คือเคี่ยวให้งัวนี่ล่ะ
<laughs> เพิ่งรู้เพิ่งรู้ว่ามันกินหญ้าอ่อน
กินอยู่นี่กินตลอดนะ
บ่เลือกยี่ห้อบ่เลือกชนิดใดแม่นบ่คะ
บ่เลี้ยง บ่
แล้วหอยเด้คะทีนี้เราเฮ็ดจั่งใดให้มันกินเป็นหอยอิหยัง
หอยคันเอาหอยเชอรี่นี่ก็ทุบซะก่อน
อ๋อมาทุบบดให้มันละเอียด
ก็ฟัก ให้มัน
กินเปียกก็กินอย่างนี้บ่คะ
บ่มีแข็งบ่ เปียกบ่กินนี่เราทุบ
อ๋อทุบให้กินแต่เนื้อ
มันกินแต่เนื้อ กินแต่เนื้อมัน
แล้วถ้าเป็นพวกหอยหอยขม
คันหอย หอยขมหอยหยังก็ถิ้มให้เลยบ่ได้ทุบได้หยังดอก
หอยจูบ อ๋อ ค่ะนี่ก็เป็นภูมิปัญญาไทยนะคะภูมิปัญญาชาวบ้านในการเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งของเรานะคะต่อไปเราก็จะไปดูวิธีการเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งการนำเป็ดออกไปเลี้ยงข้างนอกนะคะ สักครู่ค่ะ ค่ะ และก็ขณะนี้เวลา บ่าย 3:30นะคะเราก็ได้เวลาเอาเป็ดไล่ทุ่งนะคะเราก็จะไปเป็ดไล่ทุ่งไปตามทุ่งนาแล้วก็ คลองน้ำชลประทานค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการต้อนเป็ด แล้วก็ เลี้ยงเป็ดไม่ให้เป็ดออกนอกแถวหรือไม่ให้เป็ดหลงฝูงค่ะ และตอนนี้นะคะ เป็ดก็กำลังเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน เราก็จะค่อยๆเฝ้าแล้วก็ค่อยๆต้อนเป็ดไม่ให้ หลงฝูงแล้วก็ไม่ให้ทะเลถลาย ต้องไปด้วยกันดีๆเย็นไหม
สาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่งสาวน้อยบ้านนา
เย็นไหมเย็นไหม
สปาบ้านทุ่งสวมใส่ผ้าถุงฟังเพลงลูกทุ่งไทย ฉันอยู่กับโคลนกับสายลมดีๆอยู่กับนาทีบ้านริมฝั่งคลองอยู่กันพร้อมหน้าเครือญาติพี่น้องแสงสีไม่ต้องบดบังน้ำใจ
โอ้ อากาศเมืองไทยชื้นๆมากค่ะ ตอนนี้รู้สึกอยากลงไปเล่นน้ำ กับน้องเป็ดซะแล้ว ถ้าจะเย็นสดชื่น ดูสิคะ น้องเป็ด พอเล่นน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะขึ้นมาสะบัดขนสะบัดปีกกันข้างบนค่ะ
สวยแบบไทยๆชาวไร่ชาวนาเพราะโคลนเปื้อนหน้าฉันจึงหน้าใส
เพื่อเป็นการผ่อนคลายนะคะ ท่าทางจะสนุกน่าดูค่ะ ร้อนไหมร้อนไหม
มะขามมะกรูดผักคิ้วกันเข้าไป
เป็ดร้อนไหม เป็ดร้อนไหม
ขมิ้นชันง ฟอกให้ผิวเนียน สาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่งสาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่งสวมใส่ผ้าถุงฟังเพลงลูกทุ่งไทย
แล้วเราก็จะต้อนเป็ด ลงทุ่งนะคะ เพื่อ กินเศษเม็ดข้าว
น้ำแร่ไม่มีน้ำนมไม่ต้องฉันแช่น้ำคลองนวดขี้ผึ้งหอมเทียนกลิ่นสมุนไพรหอมติดใจไม่เปลี่ยนเรือนร่าง
เวลาข้าว ที่ชาวนาทำนานอกฤดูนะคะหรือ ข้าวนาปัง แล้วก็ กินพวก หอยเล็กหอยน้อยนะคะ แต่ว่า กุ้งอาจจะยังไม่มีนะคะ เพราะว่าไม่มีน้ำส่วนหอยนี่จะเป็นอยู่ใน อยู่ใต้ดินนะคะใต้โคลนตม
ด้วยกะลาที่นวดฝ่าเท้าพอได้บรรเทาช่วยให้ผ่อนคลายเป็นภูมิปัญญาของปู่ย่าตายายอยู่กับนารายและสปา
เป็ดก็จะใช้ปาก ไซหาหอยค่ะ แล้วเราก็ต้อน ไล่ไปเรื่อยๆ แล้วต้องต้อนช่วยกันซึ่ง ในการ เลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งนี้นะคะ ก็ต้องใช้คนหลายคนเลยทีเดียวค่ะ ที่จะต้อง ต้อนเป็ดช่วยกันเพื่อในไปทิศทางที่เราต้องการนะคะ เร็วเร็วเร็ว พี่เป็ดร้อนไหม และนี่นะคะเราก็ จะเริ่มไล่เป็ดไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้เป็ดออกเก็บหากินเศษเม็ดข้าวนะคะ ตามทุ่งนาค่ะ แล้วก็พอสักพักเป็ดก็จะร้อนแล้วก็ต้องเริ่มต้อนเป็ดไปเรื่อยๆ แล้วก็วกกลับมาหาสระน้ำหรือคลองน้ำนะคะ ที่มีน้ำเพื่อให้เป็ดลงเล่นน้ำอีกทีค่ะ เพราะว่าเป็ดรู้สึกเริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยวเรา ค่อยๆต้อนเป็ดให้กินเม็ดข้าวไปเรื่อยๆแล้วก็ลงน้ำอีกทีค่ะ ไปกัน ไข่ด้วยค่ะคุณผู้ชมี
น้ำแร่ไม่ม น้ำนมไม่ต้องฉันแช่น้ำคลองนวดขี้ผึ้งหอมเทียนกลิ่นสมุนไพรหอมติดใจไม่เปลี่ยนเรือนร่างก็เนียนนวดด้วยสมุนไพร
ไข่สดๆร้อนๆค่ะ
เดินด้วยกะลาคือนวดฝ่าเท้า พอได้บรรเทาช่วยให้ผ่อนคลาย เป็นภูมิปัญญาของปู่ย่าตายาย อยู่กับนาไรและสปาบ้านทุ่ง สาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่งสาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่งสวมใส่ผ้าถุงฟังเพลงลูกทุ่งไทย
โอ้ เป็ดทุกตัวนะคะ หลังจากที่ลงมาเล่นน้ำในคลอง แล้วก็เดินตะลอนตะลอนทั่วทุ่งนาแล้วนะคะ เราก็จะไล่ต้อนพวกเขาพอถึงเวลา5 โมงเย็นนะคะ เราก็จะไล่ต้อนพวกเขานะคะ กลับมาเข้าคอกอีกทีนึง เพื่อรอให้อาหารเย็นอีกทีนึงนะคะ หลังจากที่พวกเขา หากินแล้ว แต่ว่า เพื่อให้ได้ปริมาณไข่ที่เราต้องการนะคะเราก็จะนำเป็ดมากินอาหารอีกทีนึง ซึ่งอาจจะเป็นพวกหอยนะคะ ที่ตอนนี้นะคะ คุณลุงวิเชียรเพื่อไปหาหอยเชอรี่นะคะ เพื่อมาทุบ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 ให้เป็ดกินค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ถือว่าสนุกมากทีเดียวค่ะ ทีมงานทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสมาก อากาศดีมากค่ะ และ ขั้นตอนการเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งในวันนี้นะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย ไปเจอกันกับดิฉันและไมตรีในห้องส่งค่ะ
หอมดอกผักกะแยง
ค่ะหลังจากที่เราเหน็ดเหนื่อยกันมาทั้งวันแล้วนะคะ เราก็จะรู้กันแล้วค่ะว่า ขั้นตอนการเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งนั้นไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดนะคะ พวกเราสามารถนำไปทำตามได้ และก็เลี้ยงตามท้องทุ่งนาได้อย่างสบายเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะ ไข่เป็ดของเรายังมีสรรพคุณมากมายนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเราได้เป็นของฝากมาจากคุณลุงนะคะ นี่ผลพลอยได้นะคะ ซึ่งมีประโยชน์มากมายหลากหลาย สามารถทำเมนูได้หลากหลายด้วยนะคะ อย่างเช่นเมนูอะไรบ้างคะ
อย่างเช่นนะครับนำไปเป็นไข่ต้ม ไข่ตุ๋นไข่เยี่ยวม้าหรือว่าเป็นไข่เจียวที่เรานำมากินก็ได้ครับผม
ใช่นะคะ นอกจากนี้ยังมีของหวานอีกใช่ไหมคะ
ครับไข่เป็ดก็ถือว่าเป็น วัตถุดิบหลักนะครับว่า วัตถุดิบหลักเลยนะครับ ที่สามารถนำมาทำเป็น ของหวานนะครับผม อย่างเช่นเป็นทองหยิบทองหยอดหรือว่าเป็นบัวลอยไข่หวานนะครับผม
ค่ะเพราะว่าในไข่เป็ดนั้นนะคะ มีปริมาณจำนวนไข่แดงที่มากกว่าไข่ขาว แล้วก็มีจะทำให้อาหารนั้นมีสีสันที่น่ากินมากยิ่งขึ้นค่ะ
ใช่ครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราได้นะคะ ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราสองคนนะคะขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้นอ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 โอ้นอโอ้โอ้โอ้นอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำนาว ผักเม็กผักกระเดา ผักกระโดนและผักอีนธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมา มีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดิน ห้วยบึงน้องแห่งเหือทายมาเด้อมาเฮ็ดนา มาเด้อลาอย่าเดินพายนับวันจะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง